ขันน็อตสองตัว ยกฝาขึ้นตรงๆ ให้เอาน็อตนี้ออกก่อนครับ เอาแผ่นเหล็กล็อกออก ยกหัวหั่นขึ้นมาสวมเข้าไป ใส่เหล็กล็อกเข้าไปครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกัน แล้วก็ปิดฝา ขันน็อตล็อกเข้าไป